กราบสวัสดีพี่น้อง FC ของช่องอีสานหลงกรุง Channel สุผู้สุคนครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในช่อง พร้อมนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆดันซอยนะครับพี่น้องให้ถึง 1,000ผู้ติดตามเร็วๆนะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อยู่บ้านสวนนะครับ เขากำลังออก ห่วงออกร่วงนะครับ อากาศกำลังเย็นดีสบาย ในช่วงเวลา5 โมงแลง6 โมงแลงนะครับ สิพาพี่น้องไปเมืองดอกหว่านหางจระเข้บอกผิดๆถือๆก็ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อพาพี่น้องไปเมืองหว่านหางจระเข้มันออกดอกครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของเพื่อนที่เนาะงามครับพี่น้อง โอ้ดอกสีทองเลยครับเดี๋ยวผมแพนกล้องไปทางไหนนี่พี่น้องเพิ่งเคยเห็นครับ ออกดอกยาวครับประมาณเมตรกว่าแล้ว สูงอาดลาดคุณนะพี่น้องเคยเห็นบ่งามครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเมืองย่างไปเมืองสวนจะข้าวก่อนจังสิไปซ่องเมืองเงียบเมื่อวานนี่ผมสอนไปเข็งอีกแล้วส่องไปสอนเอาปลาเข็งเอาปลาหมออยู่คลองนี่แหละครับคลองหน้าบ้านนี่แหละไปดักแงบไว้สี่หลังใส่ไว้ตั้งแต่มื้อบ้านนี่แต่ว่าท่านได้ไปยามอยู่จนค่ำว่ามันตายแดดมันบ่จักสาธุเด้อปู่ย่าเอ้ยเอาต้นแก้วมาปลูกครับเพื่อนบ้านเพิ่นเอาพี่น้องเอาไอ้ต้นแก้วมาฝากก็เลยปลูกไว้หน้าปู่ย่านะครับ ต้นใบแมงลักต้นผักอีตู้ลาวก็ กำลังเหลืองสิเฒ่าตี้บ่ทันได้ตัดใบอยู่ ให้หัวอาหารปลาไปแล้วครับ งุบงับงุบงับ ดอกแคนี่อุ้ยกินกับบ่ทันพี่น้อง หลายคัก เป็นลำๆอยู่ คุณน่ะ พี่น้อง ดอกแค พาพี่น้องมาสำรวจสวน มาเมือง มีแมงไหม้แมงไหลมากินใบผักใบหญ้าบ่ บรรยากาศครับ อยู่ สวน หลังบ้าน คลองใส่ไก่ สวนหน่อยของเฮา โอ้ผักเมฆข่อยนี่ โป่งยอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผักเมฆกระติดแล้วล่ะคือ ปลูกไปซื้อผักเมฆซื้อผักติ๋วมาดิ ผุนผักติ๋วข่อย พี่น้อง เนี่ย จังน้อยนี่เอ้ย บ่อึดแนวกินแล้วครับ ปลูก ต้นงอนไก่แซมไปนำ พุ่น ต้นมันปูซื้อมา ก็ได้กินได้เก็บ ยอดเก็บอิหยังได้กินหลายเที่ยหลายหนแล้วครับพี่น้อง บักม่วงกระเบาก็กำลังแตก ยอดขึ้นมาใหม่แห้งยอดแห้ง เปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนงา ตามฤดูกาลแล้วครับ เห็นจังสี่ก็โอ้มีความสุขพี่น้อง พี่ผักติ๋วต้นหนึ่ง บักซีดาก็กำลังจับดอกจับยอดครับ นี่พี่น้องโอ้ มาปลูกไว้ แต่ว่าต่อไปนี่ก็สิ พาพี่น้อง ย้ายไอ้ต้นกกหงอนไก่อยู่แหละครับดอกไม้ ดอกหงอนไก่ มันไม่มันเกิดเองได้พี่น้องต้นเดียวต้นใหญ่ต้นนี่แหละมันเฒ่าละบาดนี้ผมก็เอาในมันห้อยลง เมืองที่ละเบี้ยมันบาดนี่ หลายคักพี่น้อง เบี้ยต้นหงอนไก่อ่ะ ผมก็สิย้ายเดี๋ยวนี้ผมก็แซมไปเด้ นี่ แซมไปแซมไป ใหญ่ขึ้นมาก็สิงามดีเนาะสีชมพูอ่องตองดิ ความคิดของผมอ่ะน้ำขางคู่นี่ พุ่นต้นหนึ่ง พุ่นต้นผลต้นใหญ่ออกดอกแล้ว งามคักพี่น้อง ผสมผสานกันไปครับคลิปนี้พี่น้อง ไป เอาเนื้อหาก่อน ไปลุ้นนำกัน ไปลุ้นเบิ่งแงบนำกันครับ ว่าเฮาสิได้กบบ่ คืออยากกินอยู่เด้ กบก็ได้ กบนาแบบธรรมชาติ โรงงานก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย โรงงานเฮ็ดเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ครับ มีเงินมีทองแล้วก่อน ค่อยแต่งค่อยแปลงไปนี่ล่ะ เฮ็ดไปอยู่ไปแหละพี่น้อง บ่มีเงินมีทองคือเขาเจ้าดอก อุ้ย ปลาเข็งขนาดส่อนเมื่อวานนี่ มาอีกเหรอ หลายคัก เสียง อยากไล่เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไว้ ใส่ไว้ทั้งพุ่น อยู่ท่งพันที่ไปเฮ็ดคลิปดักหนู ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ กะสามหลัง ใส่แงบมื้อใดฝนตกมื้อนั้น จักพอปานใด เงือดหลาย มายามแงบ หรือว่าเข้างูอีกเด้อ เฮ็ดงานยามคืนครับ ตื่นมาช่วง มื้อนี้ตื่นสวย ตื่นบ่าย 3 พุ้น มื้อนี้ โอ้ น้ำ โศกน้ำ อู้ น้ำขาด ห่วย มันสิได้กินหยังบ่ได้แนวนี้ น้ำคือฮั่ว น้ำฮั่วเว้ย ลิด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 อยู่นี่พี่น้อง นี่ใส่ไว้นี่อันหนึ่งพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เข้าบ่ล่ะ โอ้ย มีแต่กะปู ปลาไปใส่เสมอบาน มันออกได้จ้ะบ่ฮึ เอ้า พี่น้อง บ่ได้ครับ ได้กะปูสามตัว เอาไปขังไว้ ไปเข็งไปที่บุสมด ไป ไปลุ้นนำกัน ทางพุ่นบาน คลิปนี้ คลิปก่อนนั่นใส่แงบ ได้กบน้อยสองตัว เออ คลิปนี้สิได้จักตัวบุ เอาไว้นี่ซะก่อน โยนไปโดดละ มันยัง โอ้ย รถผู้ใดแล่นเข้ามานี่ โอ้ย น้องเอ้ย หมูป่าหมูหญ้ามานี่ โอ้ย นั่น เห็นบ่ หนู ขวยหนูว่ะ เออ มาหาขุดหานี่ อุ้ย มันเป็นน้ำท่วมแงบแล้วบ่เนาะ บาดนี้เนาะ คือเป็นทรงนี่เนาะ โอ้ย ว่านี่น้ำยังบ่มี โอ้ย น้ำท่วมแงบแล้วแนวนี่ พี่น้องเอ้ย ใช่เลยแงบข่อยบาด เดี๋ยว ใส่ไว้สิแน่วะ เดี๋ยว เห็นอยู่หันหลังนี่มันแม่นบ่ ว่ามันใส่ไว้อยู่นี่ อันหลังหนึ่งบ่แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลงๆ ลืมๆ เว้ย โอ้ย น้ำท่วมแงบอีหลี อิหยังสิมาเข้ามัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ตะปู โอ้ย กะปูแหม <laughs> มาไต่เอากะปูเด้อแนวนี่ กะปูยังมาเข้าเงียบ โอ้ย ไต่เอา อ้าวเอ้ย อุ้ย หลังละหกเจ็ดตัว ห่วย สิลาบมันกินซะเนาะเนาะพี่น้อง โอ้ ขี้ตม โอ้ย โอ้ย ขึ้นรถแท้ น้ำหลาย น้อง โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนที่นี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมแงบ เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน แต่ว่าจักอยู่ไส จำบ่ได้ เอาอีหลีเด้นี่ บ่ได้ว่าปวด พี่น้องเอ้ย นี่หลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งไปสิเนาะ เอ้า อีหลีเด้ พี่น้อง เงียบไปสิเนาะบ้านเนาะ เนี่ย ยามมึงนั่งนี่ก่อน จะจักตัวนี่เนาะ เอ้ย ห่างเอ้ย โอ้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เนี่ย พี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง กบน้อย มันมีอยู่เด้พี่น้อง กบนะ นั่น เห็นไหม บัก 3 นิ้ว ซ้ำ 3 นิ้ว กำลังต้มส้มเสียบๆ นี่ โอ้ย กินปลาเข็งท้องป่องหมดเนาะมึงเนาะ โอ้ย คันฝนบ่ตกนี่มันสิหมานอยู่ เมื่อคืนผมก็ว่าฝนมันสิบ่ตกเนาะ ผมก็มาใส่ไว้ เนี่ย เดี๋ยวมึงก่อน มันใส่ไว้ทั้งนี้ อันหนึ่ง โอ้ย มันไปไสเนาะ เงียบไปนี่ โอ้ย นี่ดิ พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย น้ำท่วมเงียบ มันยังมันสิมาเข้า เฮ้ย พี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง เอาละ บาดมือนี่กู เออ จังซี่นี่มี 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 หมานหมานเลยพี่น้อง สองโตครับ สองแต้ม กับแงบ สี่หลัง เว้ย ได้การอยู่คันแนวนี่ ได้การ ได้การพี่น้อง โอ้โห โอ้โห บ่ได้เขียวขึ้นไปซื้อลอบอีกบ่น้อนี่เนาะ ซื้อแงบอีกบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ซื้อแงบมาใส่กบ กบใหม่ โอ้ย คันฝนบ่ตกมันสิได้การอยู่นี่ ใส่ไปนี่ หลังละโตสองโตไปนี่ 10 หลังสิบ่ 10 โตบ่พี่น้อง เนาะ เออ หากินแบบบ้านๆ เฮานี่ โอ้ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ได้สองแต้มเด้อ สองแต้ม กับกะปูครับ เออ ได้สองตัว โอ้ กบ แงบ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  นี่อันหนึ่ง มันหมานแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้อง เอากบไปขังไว้ก่อน สวัสดีครับ